ท่านหนึ่งนะคะ คุณธีรวรรณรอบรู้นะคะ มีปัญหาเรื่องของวุ้นตาเสื่อมนะคะ
สวัสดีค่ะธีรวรรณรอบรู้ค่ะ มีอาการ ตาแห้ง มาเป็นระยะแล้วก็อยู่ๆมาก็วุ้นในตาเสื่อมวุ้น ในตาเสื่อมนะคะคือมีลักษณะว่าเหมือนมีมดดำๆค่ะอยู่ข้างขวามือเนี่ยตาขวามองไปเนี่ยเราจะเห็น เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมนี้เองค่ะ มีชัดมากเลยก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมมันมีอะไรหยักใยอะไรรบกวนเราอยู่อะค่ะปรากฏว่า ก็ไปเปิดเน็ตแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอขยายม่านตา ก็ปรากฏว่าวุ้นในตาเสื่อมนะคะแล้วก็ หลังจากคุณหมอขยายม่านตาแล้วสักประมาณ2 สัปดาห์เนี่ยค่ะมีอาการ ตาแห้งมากแห้งชนิดที่ว่าสู้แสงไม่ได้เลยแม้กระทั่งหลอดนีออนแสงจากหลอดนีออนเนี่ยค่ะ ก็ต้องใส่แว่นตาดำแล้วก็หยอดน้ำตาเนี่ยน้ำตาเทียมเนี่ย มา ถี่มากเลยชนิดที่ว่า ไม่ถึง10 นาทีเนี่ยต้องหยอด อย่างนี้เป็นระยะเลยแล้ว หลังคือเราไปหาคุณหมอแล้วไงฮะเราก็ทราบแล้วว่าวุ้นในตาเสื่อมเนี่ยมัน ไม่หายค่ะรักษาไม่ได้นอกจากมันจะเสื่อมมากขึ้นเราก็ต้องทำใจเพราะว่าคุณหมอตรวจแล้ว แล้วก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดแล้วเราก็แก้ไขโดยใส่แว่น กันแดดแล้วก็หยอดน้ำตาเทียม ถี่มากจนกระทั่งพอ เพราะว่าเราครบเนี่ยตอนกรกฎาแล้วสัก2 สัปดาห์ได้มันก็มีอาการตาแห้งใช่ไหมฮะปรากฏว่าสิงหา บิมโอของเราเนี่ยออกมาก็ตอนแรกยังไม่ได้ทานนะคะเพราะช่วงนั้นติดธุระนิดหน่อยไม่ค่อยได้เข้าบริษัทไปเจอน้องที่บ้านนะคะน้องเขามาเดินเที่ยวแถวตลาดแถวบ้านนะคะแล้วเขาบอกว่าเขามี แบบเหมือนกับ ต้อเนื้อค่ะเกือบเข้าตาดำเขาแล้วเขาบอกเขากินมา3 เม็ดเองคือ3 มื้อมื้อละเม็ดเขาบอกเนี่ยตาหนูเนี่ยมันดีมากเลยก็เลยบอกเขาไปบอกไม่เชื่อหรอกมันเป็นไปได้ยังไงพี่ถึงจะเร็วขนาดนั้น แต่ตัวเองก็แอบมากินเพราะว่า เราก็กลัวตาบอดเหมือนกันก็เลยเอ๊ะในเมื่อผลิตภัณฑ์เรามีอยู่แล้วใช่ไหมทำไมเราไม่กินเรากินแต่อาทินอกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปวดเข่าไงฮะก็กินแต่อาทินอกกินแต่อาทินอกในเมื่อมีบิมโอแล้วเผอิญช่วงนั้นไม่ได้เข้ามาศึกษาไงฮะพอดีติดธุระ น้องก็กินได้เร็วขนาดนี้งั้นเราเอามั่งก็ตอนนั้น ก็ไม่ค่อยทราบอะไรนะเพราะว่า รู้ว่ามีก็ไม่ได้ศึกษาลึกเพราะว่าติดธุระก็เช้า มีอาทินอกอยู่แล้วก็ทานอาทินอก2 เม็ดเช้า แล้วก็ น้ำมังคุด จะทานปกติจะทานอาทินอกเช้า2 เม็ด เย็น2 เม็ด แล้วน้ำมังคุดเนี่ยตอนเช้าค่ะประมาณ เกือบครึ่งซองอะค่ะ แต่พอมาเจอบิมโอเราเนี่ยค่ะก็ทานเช้าก็ยังเสียดายอาทินอกอยู่นะ ก็ไม่ได้เข้ามาศึกษาไงฮะก็ทานอาทินอก2เพราะแกะไปแล้วแล้วก็บิมโอ2ก่อนนอน นะน้ำมังคุดครึ่งซอง ทานอย่างนั้นสักพัก เราจะมัวเสียดายไงนิสัยไม่ดี ก็ทิ้งอาทินอกเอาไว้คนอื่นทานที่เป็นลูกค้า ให้เขาทานฟรีเลย เราก็ทานบิมโอ เอ๊ะทำไม เราลืมหยอดน้ำตาเทียมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือแบบ ตาแห้งๆอยู่มันไม่ได้ใช้ แล้วก็อยู่ๆ แว่นตาดำก็ทิ้งไปตอนไหนไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคือหลังจากช่วงนั้นใช่ไหมพอดีคุณแม่ไม่สบายที่ติดธุระคือคุณแม่ไม่สบายต้องขับรถไประยองอะค่ะ ก็ขับไปครั้งแรกขับกลางวัน กลางวันก็ขับคนเดียวเหมือนกันนะคะไปคนเดียว ก็จากเดิมเนี่ยต้องใส่แว่นกันแดด แล้วก็ต้องหยอดตา วันนั้นก็ลืมใส่แว่นกันแดด ก็ขับไปเรื่อยๆ มันก็มีแสงมีอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ไปถึง เอ๊ะ เราลืมใส่แว่นกันแดดเนาะ มันนึกย้อนนะคะตอนที่ขับไปเนี่ยไม่ทราบอะเรามานึกย้อนตอนหลังว่า เอ๊ะ เรากินไปเนี่ย กลับถึงบ้านแล้วไม่เป็นไรเลย จนดึกแล้ว มีอาการรู้สึกมันจะผ้านิดๆ เพราะตอนนั้นกินได้สัก สัปดาห์ได้ค่ะ ผ้านิดๆ เราก็หยอดน้ำตาเทียม แล้วก็ ด้วยความที่ว่า เอ๊ะ มันคงจะได้เวลาแล้วล่ะ 5 ทุ่มแล้ว ก็หยิบบิมโอมา ไม่อยากจะบอกว่ามันมหัศจรรย์มาก <laughs> คือ เอ๊ะ มันจะอาจารย์มันออกฤทธิ์เร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ หนูทานแก้ว หนูวางแก้วน้ำ แต่ต่างจังหวัดไกลหน่อยนะอาจารย์ ก็เดินกลับมา ตามันใสใส ตามันใสจริงๆ จนนึกอยู่ในใจ เฮ้ย มันมหัศจรรย์ขนาดนี้ มันทำงานเร็วขนาดนี้อ่ะ ก็เก็บไว้ในใจ ก็ไม่มีอะไรก็ ทำ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม ทานเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีอยู่วันคุณแม่อัลไซเมอร์หนัก ก็ต้องวิ่งรถจากกรุงเทพเนี่ยไปรับคุณแม่ จากระยอง แล้วก็มาหาหมอที่กรุงเทพ ออกจากกรุงเทพ2 ทุ่มค่ะ ถึงระยอง 5 ทุ่ม ใช้เวลา3 ชั่วโมง ซึ่งมัน จริงๆแล้วกลางคืนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพขับรถไม่ได้ค่ะ แสง ไฟตารถกับแสงบอกทางเนี่ยเราแยกไม่ถูก เดิมนี่แยกไม่ถูก แต่วันนั้นเนี่ยอยากทดลอง เพราะก่อนหน้านี้ขับกลางวันใช่ไหมฮะ เที่ยวนั้นขับกลางคืน2 ทุ่ม ขับรถมันก็ผิดระเบียบอะเนาะ 120 130 แล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นเลย ถอดแว่น แว่นอันเนี้ยจริงๆใช้ไม่ได้แล้วไปตัดใหม่ละ อันเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว สายตาดีขึ้นนะ วันนั้นนะวิ่ง แล้วคนเดียว3 ชั่วโมง ไปถึงบ้าน5 ทุ่ม ตาเขายังใสอยู่ค่ะ กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนกว่า ไม่มีปัญหาอะไรเลย คือแบบ ดีใจมากว่าโอ้โห จากเดิมเนี่ยคุณหมอบอกว่าวุ้นในตาเสื่อมเนี่ยมันมีโอกาสบอด จะ วิธีรักษาก็คือน้ำตาเทียมหยอดเนี่ยน้ำตาเทียมอย่างเดียว แล้วมันจะค่อยเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็มาคิดนะเนาะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย โชคดีมากที่มาเจอบิมโอของอาจารย์นะคะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ ของ APCO มากเลยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณนักวิทยาศาสตร์ของเรา ที่ได้ทำ ผลิตสินค้าดีๆออกมาให้เราได้ใช้ จริงๆแล้วว่ามันเหมือนเราภูมิใจมากนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์หนูดีใจมากเลยว่า เราเหมือนได้ทำบุญนะคะที่เข้ามาใน APCO เราเนี่ย ที่มาขายบิมเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนขายอาหารสุขภาพส่งโกลเด้นเพจอะไรพวกนี้นะคะก็ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ พอได้มาสัมผัสตัวนี้แล้ว คือ เรารู้ที่มาที่ไปของสินค้าความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ใช้เนี่ย คือถ้าลูกค้าในร้านเนี่ยเขาจะเชื่อมั่น ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะสกรีนของอะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นของโกลเด้นเพจหรือว่าของเลมอนฟาร์มเนี่ย เขาจะ มาหาเล็กธีรวรรณนะคะว่าช่วยหาสินค้าปลอดสารหรืออะไรเงี้ยเขาจะมั่นใจในมาตรฐานตัวเราเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอได้สินค้าที่คือจะเอาอะไรเข้าร้านหรืออะไรเงี้ยจะดูสินค้าค่อนข้างมากแล้วก็ยิ่งมาเจอ รู้ที่มาที่ไปแล้วประสบคุณ คุณประโยชน์ที่รักษาเราได้เนี่ยที่เราทานไปไม่กี่วันเองเนี่ยทำให้เราฟื้นคืนกลับมาได้ขนาดนี้กล้าพูดได้เต็มปากเลยฮะกล้าคุยกับลูกค้านี่ได้เต็มแล้วมัน เหมือนกับเราพูดจากใจแล้วเราเจอเองประสบการณ์เองมันบริสุทธิ์มากค่ะแล้วคิดว่า คง ดร.จะช่วยให้คนที่มืดไปแล้วเนี่ยตาสว่างขึ้นสดใสขึ้นชีวิตนี้นี่ถ้ามองเห็นเนี่ยทุกอย่างก็ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ